เล่นน้ำกับใคร เล่นน้ำกับใครไว้โน้ต นี่อะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไร
แสดง
สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะอยู่กับเราสองคนจากช่อง
แอ็คสเด็ด Channel ครับผม
เต้นเยอะเพื่อ
ทุกครั้งที่พี่มาเที่ยวพี่ก็จะแบบว่าเต้นแบบมาดูฮึกเหิมแบบนี้ธรรมดาธรรมดา
เกินเรื่องเกินราวอะ
นะฮะ
เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะทุกคน
ภูเก็ตครับผมอยู่กันที่โรงแรมชื่อว่าไม้หมอนรีสอร์ทภูเก็ตครับ
ก็บอกเลยเพราะปกติเนี่ยทริปที่ผ่านมาเราจะเมื่อแบบ2 ปีที่ผ่านมาเราจะไปกระบี่ตลอด
กระบี่ตลอด
อันนี้เราขอเปลี่ยนมาเป็นภูเก็ตบ้าง
ก็ต้องขอบคุณอภินันทนาการจากโจ
และพี่นาเดียนะคะ
และพี่นาเดียแล้วก็พี่เอ็มด้วยนะฮะ
ที่เป็นแบบคนจัดทริปให้ในครั้งนี้
ถูกต้องครับผม
ก็นี้นะคะ ก็เราก็มากันกับเพื่อนๆแหละแต่บอกเลยว่าไม่ได้ครบแก๊งบางคนก็ติดภารกิจนะคะ
ใช่ บางคนก็ท้องใหญ่บ้าง
อันนั้นพี่เพ
บางคนก็มีงานด่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาไม่ครบต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ
อะไรอย่างนี้ ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่ห้องต้องบอกเลยว่าห้องพักเกินคาดมากนะ
เป็นไง
คือถูกใจและประทับใจมากคือแบบเป็นสระน้ำแบบเปิดประตูมาเจอสระน้ำเลย
ก็คือมันเป็นสิ่งที่พี่ฝันมากเลยนะ
แล้วในห้องเนี่ยคือบอกเลยว่าใหญ่แล้วก็มีครบทุกอย่าง
ใหญ่กว่าที่คิด
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าที่เห็นในรูปตอนแรกเห็นใน
คือนอนได้เป็นครอบครัวเลย
ตอนแรกเห็นในเพจว่ามันก็ห้องธรรมดาห้องนึง
ใช่
พอมาเห็นห้องจริงโอ้โหนอนได้เป็น 20-30 คนน่ะ
เอางี้ไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนไปค่ะ
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feeling
สร้างภาพค่ะ สร้างภาพค่ะ อยู่บ้านของฉันเอง
ออกกล้องฮะออกกล้อง
ออกกล้องค่ะหน้ากล้องค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็เป็นมื้อดินเนอร์วันที่2ของเรานะคะ
ครับ
ที่เราอยู่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร
ไม้หมอนฟอเรสต์ครับผม
ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เรียบหรูแล้วก็ดูแบบคือหรู
หรู ธรรมชาติอ่ะ
ชอบคือแบบตกแต่งด้วยธรรมชาติเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะวันนี้เมนูที่เราจะทานเนี่ยมีอะไรกันบ้างโอเคไหม
ถูกต้องฮะ
อันนี้พี่โนนเลี้ยงป้ามือเนี่ย
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองเลี้ยงทั้งคณะเลย พี่เตรียมเงินมื้อนี้น่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาท
ป่าจัดเตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลย
คอยดูเมนูเลยว่ามีอะไรบ้าง
ไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ เราบอกว่าข้าวเปล่า
เป็นไงพี่บอกแล้วว่าพี่เลี้ยงเมนูนี้เป็นไง เบาๆอ่ะ40,000น้องๆ พี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว โอเคครับทุกคนหลังจากที่พาไปเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆของโรงแรมนะครับแล้วก็พาไปชิมอาหารอร่อยๆที่ทางทริปภูเก็ตได้จัดให้แก๊งเรานะครับเป็นไงกันบ้างนะอาหารก็อร่อยที่พักก็สวยนะครับทุกคนมาภูเก็ตทั้งทีมันจะไม่แกล้งมันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องแกล้งนะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าไอบีอ่ะจะไปเซ็นทรัลกับ the แก๊งของผู้หญิงเขานะฮะผมก็เลยแบบว่าจัดสาวๆเด็ก n มาแบบมาอยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดูเด็ก n ที่ผมจ้างมาดีกว่าว่าจะน่ารักจะเซ็กซี่ขนาดไหนทุกคน เธอพร้อมหรือยังมาจากมหาลัยไหนลูก
มอบุรพา
โอ้โห ถ้าพูดขนาดนี้หันเด้อ
เอาหมดแล้วนะ
อันนี้คือเด็ก n ที่ผมจ้างมาวันนี้นะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาแกล้งบีนะทุกคน
ค่ะ
นะแผนที่คิดไว้ก็คือเดี๋ยวจะนั่งสวีทกันแบบริมสระน้ำอะไรเงี้ยรอบีมันเข้ามาใช่ป่ะแล้วมันก็จะเห็นข้างหลังไงจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงมันเห็น
ผมก็โดนเลยงานอะ
ไม่รู้เหมือนกันลุ้นดิเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะหลังจากที่บีเห็นแบบผมกำลังแบบมั่วกับสาวอะไรเงี้ยเราไปดูกันดีกว่าครับผมทุกคนไปผมจ้างมาแพงอ่ะต้องให้คุ้มหน่อย นะ ชั่วโมงละ 2,500 เฮ้ยดีๆสิคะ อย่าเขินไม่เขินกล้องนะคะ
นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวรอบีมากันทุกคน
โน้ต เล่นน้ำกับใคร เล่นน้ำกับใครไว้โน้ต นี่อะไรวะเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไร ฮะ ทำอะไร
ปล่อยให้ไหล ไป
โอ๊ย โอ๊ย
อะไร
โน้ต
กูเกือบถีบมันแล้ว
บอกแล้วไง
มึงอาถีบกูแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
ไม่
หลังเนียนเชีย
กูให้นั่งเล่นน้ำกันมันเป็นอะไรเนี่ย
เออ
แหม
ดูท้ากันอยู่ว่าใครจะว่ายน้ำแข่งกันยังไง
นะกูไม่ถีบมันนะเกือบแล้วดีนะกูกระชากหัวก่อน
มึงถีบกูค่ะ เป็นอะไร
มึงทำอะไรกัน
ก็เราจะเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำกันอะไรแหมยี่หว่าจะผูกคอกันอยู่แล้ว
แล้วมาถีบกูทำไมเนี่ย
ขอโทษที
เฮ้ย
แล้วแม่งดึงผมจริงมาด้วยเมื่อกี้ แง่นะ หัวแทบหลุด
รู้ว่าสรรหาเนาะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้แกล้งเหรอ
อ่ะ
มึงคิดว่าคนดีๆจะทำแบบนี้เหรอ
แกล้งค่ะ
แล้วเมื่อกี้รถผมจริงออกมาด้วยเลยอ่ะ
โอ้โห
กำลังจะถีบเลยดีนะมันหายหน้ามาก่อนอ่ะ
มึงจะถีบกูด้วย
มาหมดเชี่ย ไม่แล้วมึงทำผมมาล่วงมึงใครรับผิดชอบกันดู
แต่มึงไม่มาถึงไม่พูดอะไรเลยนะ
ตอนแรกก็ใส่เหมือนพี่เสกหรอกพอมาเนี่ยมาหามุนีเลยเนี่ย
โอ้โห
โน้ตสรรหาเว้ยจะเล่นน้ำแหละ
โอเคทุกคนไอบีมันหลงกลผมนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฝากติดตามช่องวีเดย์ด้วยแล้วกันนะทุกคน
โหต้องติดตามแล้วใช่ไหม
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปเล่นน้ำ